ทุกคนมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ก่อนนะครับ ระหว่าง ช้างน้อยแล้วก็ MYPELAY นะครับ ว่าใครจะได้ก่อนกันนะครับ ทุกคน
รวมมิตร
อุ้ยรวมก็บ้า
เดนิส เดนิสโอ้ เฮ้
นี่ไม่เอายาวเพราะมันลอย
ไหนพี่เบียร์บอกว่าทำบุญไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ได้2ตัวแล้วครับ
เดี๋ยวให้ทำให้อาจารย์น้อย
ได้2ตัวแล้วครับ
กับมิ้ง
Come on, look, a lot of fish to see.
เอาแบบสั้นๆ
Hey, hey.
เอาละแต่ละค
ลา กำลังทำเบียร์
เริ่มละ
นกำลังทำเบ็ดละ อยากได้ปลาใบขนุนกัน
ลาเฮ็ดเบ็ดให้นะ
แดนนิด
มันมาเป็น
แดนนิด
ไม่ที่จริงก็เอาของใหม่
ฮิฮิ
I'm gonna take now one.
ย่า
นี่นะครับแก๊งตกปลานะครับ แก๊งขี้เมาของเรา
ใส่หมวกด้วยนะทางน้อย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MYPELAY นะครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สะพานคลองนนทรีทุกคน ผมพาช้างน้อยมาตกปลาครับผม ช้างน้อย ฮัลโหล สวัสดีครับ
What you do if it's gonna be big raining?
<laughs> Big raining.
You're gonna jump in the pool?
Yeah.
You're gonna swim?
Yeah.
Good now.
What do you want today? Big or small?
I want a big fish today.
Big fish today. Oh.
Hopefully.
<laughs>
People say Aticha is the best.
Yeah. Me.
You sure?
Yes. <laughs>
Have a look now.
Yeah. ทุกคนมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ก่อนนะครับ ระหว่าง ช้างน้อยแล้วก็ MYPELAY นะครับ ว่าใครจะได้ก่อนกันนะครับทุกคน
Try to catch big fish now.
Yeah, I can do.
ซ่อมหนึ่ง อุ้ยอุ้ย I get crab ไหม
What?
crab
อาทิตย์ตา
โอ้ ปลาโคตรใหญ่แดนนิด I can't. Why not? Why not? You see?
มันก็ได้จริงๆ
Oh my God.
ปลามันเอาไป
เดี๋ยวจะสั่งอีก กับที่แม่ครัวเราเอาไปอบอร่อยนะกินไปกินมาเป็น
Something go wrong,
Yeah.
but they don't bite.
Oh my God.
รวมก็บ้า
เดนิส เดนิสโอ้ เฮ้ เว้ย
อันนี้ได้ผลนะไอ้จิ๊กๆเนี่ย
เอาไว้เหยื่อจิกเหยื่อจิก
ปลาทูอร่อยนะเนี่ย
But
แต่ก่อน สั่ง 4-5 รอบแล้ว
I teach you one nice.
one one now
1-1 นะ
โอเค
But most beautiful fish.
one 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 one
โอ้
อ่ะแล้วปลาเริ่มมาแล้ว
Pele.
one one
Most beautiful fish.
เบาเบาเบาโอ้ย what the fuck ปลาเก๋าทุกคนนาทิตาได้ปลาเก๋าตัวยังไงเลย
อ้ามหลุดเฮ้ย
2-1
โอ้ยอร่อยด้วยปลาเก๋า
Oh my god นี่ผมตกได้แป๊บเดียวนะลิตาก็ได้เหรอ
เอ้ค่ะอร่อยมาก
Action
เอาเลยดานิด เอา
อุ้ยเวลามันดึงมัน
อาติตา number one แล้ว
อันนี้มัน
โอ้โหแจ๋วทุกคน
เส้นเล็กใช่ไหมมันดึงเหมือนมันตัวใหญ่มาก
โอ้ยจะเริ่มสนุกแล้วปลาเริ่มมา
แสง
เดี๋ยวก่อน
ไปนั่งตรงนี้
เดี๋ยวมีอารมณ์ก่อนเดี๋ยวจะไปตก
เฮ้ย โอ้ยเบาเบาเบาเดี๋ยวมันขาด
ว้ายอีอาร์คเลย อี
What
ugly
Ugly.
อี ugly fish
Ugly. Can you eat?
up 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 some people eat but we don't eat look
Ugly อ๋อ ugly
up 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 โอ้ heavy มากเลยดึง
Have you?
Yeah look when they in the water they like
Yeah
Yeah.
word
ugly
อีอาร์ค
<laughs>
How much?
Six
มันต่อจะหมดแล้วเนี่ย มันตึ๊ดๆหลายรอบแล้ว
<laughs> ดูนะครับทุกคนว่าพี่เบียร์จะได้ปลาไหมครับทุกคน
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้สัก 4-5 ตัวเนาะ <laughs>
ที่อยากได้
อะไรวะ
Hey, that's 2 points, huh?
อะไรวะ
แคบ
Number one
Hey, that's 2 points.
ตกปลาได้ปูอะไรวะ
อุ้ยอร่อยเนี่ยเจ๊ ไปนั่งตรงนู้น
โอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะทุกคนดูกล้ามมันดิ
ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปตกเดี๋ยวกินไส้กรอกสักชิ้นนี่ไม่เอายาวเพราะมัน ลอย
Can I try one?
ไหนพี่เบียร์บอกว่าทำบุญไม่ขึ้นครับ
แบบเอา
ตอนนี้ได้2 ตัวแล้วครับ
เดี๋ยวให้ทำให้อาจารย์น้อยกับมิ้ง
ได้ 2 ตัวแล้วครับ
Come on, look, a lot of fish, you see?
เอาแบบสั้นๆน่ะ
Hey, hey.
เอาละแต่ละค
แต่ กำลังทำเบียร์
เริ่มละ
นกำลังทำเบ็ดละอยากได้ปลาใบขนุนกัน
ลายเฮ็ดเบ็ดให้นะ
แดนนิด
มันมาเป็นฝูงไม่ที่จริงก็เอาของใหม่
แดนนิด ฮิฮิ
I'm gonna take now one.
Yeah โอเคโอเค
เอานะ
Heard every day.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุด
ประมาณ
มาตกปลาใบขนุนทุกคน
บอกว่า
ตกปลาใบขนุนทุกคนโอ้ย What the fuck up
โบท็อกเลยมึง
The net better
เหมือนฉีดโบท็อกเลยค่ะ
you see
Yes, yes.
cut อุ้ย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  wait wait wait
เนี่ยพิษมันอะ
พิษร้ายแรงที่สุดบอกตรง
ไม่
I cat the net I cat you see
ปวด
I cat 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 เอ้ปลาใบขนุนทุกคน
ออกฤทธิ์
ใบขนุนใบขนุน
เป็นฝูงเป็ด
โอ้
พังอ่ะ เดี๋ยวก็ได้
Too many นะ นางก็อยากได้สักตัว <laughs> ไม่มีมอไซค์จะใช้นางไปซื้อของแล้วก็ เอาปลาใส่ไว้
ซื้ออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าแกง
ไอ้โอ้โห
I had one.
ระวังจะขอเข้าตานะ
เออ
อันตรายมาก
You cat เหรอ
Yeah, what?
จุ่มเดียวกัน
Oh.
เหรอ
นั่นแหละจุ่ม
ไม่มันเกิดเกือบขึ้นอยู่นะเมื่อกี้ แต่เธอรีบเหลือเกิน
ไอไปละ ไอจะไปลองไป
Yes.
ทางกูไปเลยนะ
อยู่ใกล้เดนนิสอันตรายเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องระวังตัว
Like this, then it,
ต้องระวังตัวเป็นฝูง
then it,
เลยอ่ะ
you see,
นี่แหละ
then it. โอ้ย
ตกที่เดียวกันไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยเหยื่อให้มัน
ใช่ไม่วันนี้เป็นวันที่ใบขนุน
Cat. <laughs>
แต่ก่อนเราไม่ได้ตั้ง
ไปเล่สอนนางเอาไอ้นี่ลงเบ็ดลง
Yes. โอ้ย
Wait a minute
Yes. Spin.
อะไรวะ
<laughs> ก่อน
สงสัยต้องตกสองคนแล้ว
Hmm? Hey.
เวท
หมายที่เดียวหมด
มันแสดงว่าสนุก
ลุมกันหมดเลย
Heard every day.
ใจเย็นๆ
เอาฮอทดอกก็ได้นะ
ได้
ฮัลโหล
มาตกปลาใบขนุนกันทุกคน นี่นะครับ
โลตัสป่ะ
ดูเรียบร้อย อุ้ย
ตกลงเขาจะเอาห้องอะไรเขาจะเอาสองห้องอ่ะ
ก่อน <laughs> ก่อนอะไรดิ
โอ้ได้ถ้างั้นที่เก่าก็เก็บตังค์ ไว้
Casey Fit yeah.
You think good this? No,
ใจเย็น
ได้
I'm not sure.
ได้ เออเดี๋ยวสักพักนึงนี่ก็กลับตกปลากันอยู่
Too big.
เนาะ
เออเก็บเลยเออ
<laughs> ได้สิ
โอเคเขาก็โทรมาแล้ว
I can't. <laughs> That it.
เดนนี้มันเห็นคนอื่นได้มันอยากได้มั่ง
<laughs>
แต่นี้ you and me
แล้วทุกคนได้เยอะมาก
ได้เยอะมากครับ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
เป็นไงครับ
อะไรวะ
โอ้อะไรวะ
Too big, that's too big, right?
อุ้ย
เอาน้อยๆ
We need small pieces.
เอาไหม
นะ
ตายแล้วนะ
สักวันหนึ่งสิ
อ่ะ
เอาอันเล็กๆเหยื่อเล็กๆ พี่มิ้ง
เล็กๆเพราะว่าขนุนมันฉลาด
There.
มันเอา
Yeah.
ปากมันเล็ก
Oh my god, big fish, yeah.
ปากมันเล็ก
อย่าบอกนะว่าหลุดแล้ว
ปลาเยอะมากทุกคน
ยิ่งจิ้มกะปิ
ดูนะครับ I want to catch big one.
Where? I don't see.
เห็นไหมเดี๋ยวดูดิ หมด
You see นะ
ไม่เพราะว่า
You see โอ้ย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 
พูดไปเลขก็ได้
ไส้กรอกมาเป็นใช่ไหม
เออเอาจิ้มกะปิ
Like this, then it like this. You see ไอ้สปินโอ้ย
เมื่อกี้กุ้งทิ้งมือหาหนู
ไปเลย
ไส้กรอกเลยวะ
เอาแล้วอุ้ย
ไปเล่นมันหมุนยังไงนะ
อันไหนคะ
Didn't show it.
เอาหน่อยเดียวก็พอนะ
มันหมุน
โอ้ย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 
เสียดายของ
โอ้ย
มันตอบ
สักกับ
เมื่อกี้ชิ้นหนึ่งไปไหนนะคุณหาไม่เจอ
เดี๋ยวหัววะ
โอ้ยหมด
หมดแล้ว
Ooh.
พี่นิดแล้ว ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไส้กรอกดีกว่านะเพราะว่ามันเหนียวกว่าฮอทดอก better
ไอ้ลูกชิ้นก็ได้นะลูกชิ้น
Hot dog.
เอาไปกิน
ระวังเด้อพี่มิง
อย่าเล่นอย่างนี้แดนิส
อ้าวหมดแล้ว
อ้าวทำไมไม่เข้าใกล้ไส้กรอกกันเลยล่ะ
เขา
เอา
ไม่เข้าเลยดูดิหนีด้วย
เอาแล้วบ้า
เอาจริงๆเบียร์ดูดิ
อ้าว
หนี ทำไมมันหนีน่ะ
จิ้มกับ จิ้มกับเสีย
มันฉลาดเกินไปเปล่ามันหนี
อิ่มแล้วมั้ง
ก็ดูดิมันไม่เอาไส้กรอก
เออ
แสดงว่ามีคนเอากุ้ง
ใช่เพราะอาทิตย์ดาว
มันเลยไปกินกุ้ง
อุ้ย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 
อะทิตาปาดมาก
เอา
I catch now big big one big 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 โอ้ย Sabian Sabian big one โอ้ย big one big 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 big
เอาได้กัน แล้วเรา
you see big
ฮะแล้วเรายังไง
Better than a rock.
โอ้ว้าว โอ้ เอาไปขนุนทุกคน ตัวยังไงเลย เอาอีกแล้วทุกคนพี่เบียร์ได้3ตัวแล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่เบียร์ทำบุญไม่ขึ้นแต่ทำบาปขึ้นเลยครับ
ทำบุญบาป
โอ้โหได้3ตัวแล้วทุกคน
เดี๋ยวจะเอามั่ง
หมานมากเลย
มันก็เฉียวมันถึงก็เป็น
เอาไปทอดกรอบอร่อยมากเลยนะ
หมดเตือ
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้แดนนิดด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้แดนนิดเขาได้
Zero.
ซีโร่
How many feet?
อยาก
Zero.
Zero.
อยากเป็นคนบาปแต่ทำบาปไม่ขึ้นไง
วาย
อยากเป็นคนบาปแต่มันทำบาปไม่ขึ้นอ่ะ
ดูดีค่ะ
พระเจ้าส่งมาว่าให้เป็นคนดีก็อย่างเงี้ยแหละ
อันนี้อะไรนะบางย่า
อันนี้พี่เบียร์ได้กี่ตัวครับวันนี้
อ๋อไม่อยากทำบาปเลยได้สาม
บางย่าบอกทำบาปไม่ขึ้นได้ตั้ง 4 ตัว
ได้3ตัว <laughs> โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็นะอาทิตาวินนะครับทุกคน
อีกแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เหมือนเดิม
Good night.